สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2023-2024 ซึ่งแข่งขันกันในสัปดาห์ที่ 27 นะคะ คืนวันศุกร์ที่ 1 มีนาคม 2567 ลาซิโอเปิดบ้านแพ้เอซีมิลานไป 0-1 คืนวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม 2567 อูดิเนเซ่เสมอกับซาแลนิตาน่า 1-1 มอนซาแพ้โรม่า 1-4 และโตริโนเสมอกับฟิออเรนติน่า 0-0 คืนวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคม 2567 เวโรนาเฉือนชนะซาซูโอโล 1-0 โฟรซิโนเน่เสมอกับเลเช่ 1-1 เอมโปลีแพ้กายารี 0-1 อาตาลันตาแพ้โบโลญญา 1-2 และนาโปลีเฉือนชนะยูเวนตุสไป 2-1 คืนวันจันทร์ที่ 4 มีนาคม 2567 อินเตอร์มิลานเฉือนชนะเจนัวไปได้ 2-1 ไปดูตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 27 ค่ะ อินเตอร์มิลานเป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้นะคะ 27 นัด ชนะ 23 เสมอ 3 และแพ้แค่ 1 มีอยู่ 72 แต้ม ตามมาด้วยยูเวนตุสค่ะ 27 นัด ชนะ 17 เสมอ 6 แพ้ 4 มี 57 แต้มนะคะ เอซีมิลานอันดับที่ 3 27 นัด ชนะ 17 เสมอ 5 และแพ้ไป 5 มี 56 แต้ม ขณะที่โบโลญญาอันดับที่ 4 ค่ะ มี 51 แต้มจากการลงแข่งไป 27 นัด ชนะ 14 เสมอ 9 และแพ้ 4 นะคะ ส่วนโรม่าอันดับที่ 5 47 แต้ม อาตาลันตาอันดับที่ 6 27 นัด มี 46 แต้มค่ะ นาโปลีนะคะ อันดับที่ 7 มี 43 แต้ม ฟิออเรนติน่าอันดับที่ 8 ของตารางมี 42 แต้มค่ะ ตามมาด้วยลาซิโอซึ่งอยู่ในอันดับที่ 9 นะคะ มี 40 แต้ม โตริโนอันดับที่ 10 37 แต้มค่ะ มอนซาอันดับ 11 นะคะ มี 36 แต้ม เจนัวอันดับที่ 12 มี 33 แต้ม ขณะที่เลเช่อยู่ในอันดับที่ 13 มี 25 แต้ม เท่ากันกับอันดับ 14 คือเอมโปลีแต่ว่าผลต่างประตูได้เสีย เลเช่ทำได้ดีกว่านะคะ อูดิเนเซ่อันดับที่ 15 ค่ะ โฟรซิโนเน่อันดับที่ 16 24 แต้มเท่ากันนะคะ ผลต่างประตูได้เสียอูดิเนเซ่ดีกว่า เวโรนาอันดับที่ 17 23 แต้ม เท่ากันกับกายารีอันดับที่ 18 ส่วนอันดับ 19 ซาซูโอโลมี 20 แต้มค่ะ และอันดับที่ 20 ซาแลนิตาน่ามีอยู่ 14 แต้ม ไปดูตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 27 ค่ะ ลาตาโร มาติเนส จากอินเตอร์มิลานยิงไปถึง 23 ประตูนะคะ ดูซานวลาโฮวิชจากยูเวนตุสค่ะ ยิงไป 15 ประตู โอลิวิเยชิรูจากเอซีมิลานยิงไป 12 ประตู เท่ากันกับเปาโลดิบาล่าจากโรม่า ตามมาด้วยวิกเตอร์โอซิมเฮนจากนาโปลีซึ่งยิงไป 11 ประตู ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ